พืช 7 ชนิดที่ไม่ควรจะกินแบบดิบๆนะคะ ถ้ากินดิบทำให้เสียชีวิตได้เลย อยากรู้ไหม ถ้าอยากรู้มาชมในคลิปนี้ค่ะ ก่อนจะเข้าไปชมคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ถ้าพร้อมกันแล้วไปชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะกลับมาพบกันในรายการ 5 นาทีดีต่อสุขภาพ เคยได้ยินกันไหมคะว่าพืชบางอย่างมีสารพิษหรือว่ามีสารบางอย่าง ที่ถ้าเรากินแบบดิบๆแล้วทำให้เกิดอันตรายค่ะ จะมีพืชอะไรบ้างผักอะไรบ้างที่ไม่ควรกินดิบนะคะ ซึ่งขอบอกไว้นิดนึงค่ะว่าในพืชที่จะพูดเหล่านี้นะคะมีสารตัวนึงที่กำลังดังอยู่ในตอนนี้ด้วยนั่นก็คือไซยาไนด์ค่ะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่ามีพืชอะไรกันบ้างที่ไม่ควรกินแบบดิบๆค่ะพืชอันดับแรกนะคะที่ไม่ควรกินดิบนั่นก็คือมันสำปะหลังค่ะ เพราะว่าในมันสำปะหลังนะคะ โดยเฉพาะบริเวณรากแล้วก็ใบนะคะ ซึ่งรากก็คือหัวที่เราเอามากินกันเป็นหลักนั่นเองค่ะ จะมีกรดไฮโดรไซยานิกนะคะ ซึ่งก็จะแตกตัวทำให้เกิดไซยาไนด์ในรูปอิสระนะคะ เมื่อเรากินเข้าไปก็จะดูดซึมได้อย่างรวดเร็วค่ะ แล้วก็ไปแย่งจับออกซิเจน ไม่ว่าจะเป็นที่เม็ดเลือดแดง หรือว่าในเซลล์กล้ามเนื้อหรือว่าเซลล์ต่างๆในร่างกายทำให้เกิดอาการคลื่นไส้อาเจียนปวดหัวนะคะ แล้วก็บางคนทำให้เกิดอาการรุนแรงได้นะคะ ชักหมดสติได้เลยค่ะ แล้วก็ทำให้ระบบไหลเวียนเลือดล้มเหลวเสียชีวิตได้ค่ะ ดังที่เคยเป็นข่าวนะคะ ว่ามีเด็กเคยกินหัวมันสำปะหลังดิบ แล้วก็เกิดอาการเหล่านี้ถึงชีวิตได้ค่ะอย่างที่2นะคะนั่นก็คือหน่อไม้ค่ะ การกินหน่อไม้ดิบๆนะคะ ก็จะทำให้เราได้รับสารไซยาไนด์เช่นเดียวกันค่ะ ซึ่งอาการก็จะเป็นเช่นเดียวกันกับการกินหัวมันสำปะหลังดิบเลยนะคะ ถ้าได้รับไปในปริมาณมากๆก็เสียชีวิตได้นะคะ อันนี้รวมไปถึงพวกหน่อไม้ดอง หน่อไม้ปี๊บด้วยนะคะ ถ้าทานแบบดิบๆไม่ได้ไปผ่านความร้อนไม่ได้ไปทำให้สุกก็จะเกิดอันตรายได้ค่ะ อย่างที่3นะคะนั่นก็คือมันฝรั่งค่ะในหัวมันฝรั่งดิบนะคะ จะมีสารโซลานีนค่ะ ซึ่งเป็นสารที่มันฝรั่งนั้นสร้างออกมาเพื่อป้องกันตัวเองจากพวกศัตรูพืชต่างๆนะคะ แต่ถ้าคนเรากินเข้าไปก็จะทำให้เกิดอันตรายนะคะ จะทำให้มีอาการคลื่นไส้อาเจียนปวดศีรษะ ใจสั่น หัวใจเต้นผิดจังหวะ แล้วก็หัวใจล้มเหลวนะคะ เสียชีวิตได้เช่นเดียวกันค่ะ อย่างที่4นะคะ นั่นก็คือผักกะหล่ำนั่นเองค่ะการกินกะหล่ำปลีดิบนะคะ จะมีสารกอยโตเจนนะคะ ซึ่งกอยโตเจนนี้เองนะคะ จะไปยับยั้งการดูดซึมไอโอดีนนะคะ หรือว่าการจับกับไอโอดีนในต่อมไทรอยด์ค่ะ ทำให้เกิดภาวะฮอร์โมนไทรอยด์ต่ำหรือว่าโรคคอพอกนั่นเองค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ การที่เราจะมีกอยโตเจนเยอะๆ ก็คือต้องกินกะหล่ำปลีดิบในปริมาณค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะคะ อาจจะกินเป็นวันละกิโลกิโล แล้วก็กินต่อเนื่องยาวนาน ถึงจะเกิดผลตรงนี้ได้ค่ะต่อมานะคะนั่นก็คือผักโขมค่ะในผักโขมจะมีกรดออกซาลิกนะคะซึ่งจะมีผลในการยับยั้งการดูดซึมแคลเซียมแล้วก็ธาตุเหล็กในร่างกายนะคะทำให้ร่างกายขาดแคลเซียมแล้วก็ธาตุเหล็กได้ค่ะต่อไปอย่างที่6นะคะนั่นก็คือถั่วฝักยาวค่ะการกินถั่วฝักยาวดิบนะคะจะทำให้ร่างกายมีแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เป็นจำนวนมากค่ะซึ่งส่งผลทำให้มีอาการแน่นท้องท้องอืดนะคะโดยเฉพาะในผู้สูงอายุค่ะและในถั่วฝักยาวเองนะคะโดยทั่วไปจะมีการฉีดสารฆ่าแมลงค่อนข้างเยอะค่ะการกินถั่วฝักยาวดิบแล้วก็ล้างไม่ดีเพียงพอนะคะก็อาจจะทำให้เกิดการตกค้างของพวกสารพิษเหล่านี้ได้เช่นเดียวกันค่ะและอย่างสุดท้ายค่ะนั่นก็คือถั่วงอกนั่นเองค่ะในถั่วงอกจะมีสารไฟเตตนะคะอันนี้ก็จะไปยับยั้งการดูดซึมแร่ธาตุของร่างกายได้เช่นเดียวกันทำให้ร่างกายขาดแร่ธาตุบางอย่างนะคะรวมถึงในถั่วงอกเองนะคะก็จะพบว่ามีพวกแบคทีเรียปนเปื้อนได้ค่อนข้างเยอะเลยค่ะเช่นพวกอีโคไลหรือซาโมเนลลานะคะถ้าล้างไม่ดีเพียงพอแล้วก็กินแบบดิบๆนะคะก็อาจจะทำให้ท้องเสียตามมาได้ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับพืช7ชนิดที่ไม่ควรจะกินดิบค่ะแต่ไม่ได้หมายความว่าพืชทั้ง7ชนิดนี้ห้ามกินเลยนะคะก็คือสามารถกินได้แต่ว่าควรนำไปปรุงให้สุกก่อนนะคะเพื่อที่จะทำให้สารพิษเหล่านั้นสลายตัวไปหรือว่าช่วยป้องกันพวกเชื้อแบคทีเรียต่างๆที่จะอยู่ในพืชผักเหล่านั้นด้วยค่ะถ้าชอบคอนเทนต์นี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะแล้วก็และท่านใดที่รับชมผ่านช่องทาง YouTube นะคะตอนนี้สามารถที่จะให้กำลังใจทีมงานเราด้วยการกด Super Thanks ให้ได้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามจนจบคลิปนะคะนอกเหนือจากช่องทาง YouTube Channel บัณฑิตกายภาพบำบัดและจัดกระดูกซึ่งอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะยังมีช่องทางอื่นๆได้แก่ Facebook Fanpage บัณฑิตกายภาพสามารถติดตามทั้งคลิปแล้วก็คอนเทนต์เนื้อหาอื่นๆได้เลยค่ะกดถูกใจแล้วก็กด See First เพื่อที่จะไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆล่าสุดของเราด้วยนะคะและสำหรับใครที่เล่น LINE แล้วก็ TikTok เราก็มีคลิปวิดีโอใหม่ๆอัพขึ้นทั้ง2ช่องทางนี้ด้วยค่ะเข้าไปที่ @bunditphysio แล้วก็กดติดตามได้เลยค่ะและเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปอย่าลืมสมัครสมาชิกทั้งทาง YouTube และก็ทาง Facebook Fanpage ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอลาแต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่ในครั้งต่อไปสวัสดีค่ะ